สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องเจอูพาเฮงทุกทุกท่านเนาะค่ะ อ่ามื้อนี้ก็มาพ้อกันช่วง เที่ยงเนาะค่ะ อ่าหลังจากที่เลขออกมา สามสี่มื้อเนาะค่ะ กะมีเข้าหลายอาจารย์เนาะค่ะละเข้าหลายคนมากๆเนาะค่ะ กะ คนที่เข้าคนที่น่าติดตามก็มี สำหรับเลขวิ่งเนาะค่ะกะมีหนุ่มแมวเป่าเนาะค่ะหนุ่มแมวเป่าเพิ่นให้วิ่งบนวิ่งล่างเนาะค่ะ บนวิ่งเก้าล่างวิ่งหกเนาะค่ะงวดวังหันกะเข้าค่ะแตกสำหรับเลขวิ่งเนาะค่ะ มาที่นี่กะ อ่าอ่าแม่นี่เนาะค่ะแม่นี่แม่นี่ก็ให้เก้าตัวเดียวคือกันค่ะ ผลออกมาก็คือ เก้า เจ็ดเก้าเนาะค่ะกะเข้าเนาะค่ะ แล้วก็อาจารย์ดงนาเพลินเนาะค่ะเข้าเนาะ อาจารย์ดงนาเพลินก็ให้ระวังสิบหกเพิ่นว่าแล้วก็ อ่าที่แน่ๆจังๆเลยก็คือ อาจารย์นิรุตเนาะค่ะนิรุตนี่สิให้ สามตัวเนาะค่ะสามตัวโตดเลยเนาะค่ะ สามตัวโตด แล้วก็ พ่อหอยค่ะพ่อหอยเข้าบนเข้าล่างเนาะค่ะงวดนี้เนาะหลังจากที่หลุดมาหลายงวดแล้วเนาะค่ะหลุดหลายงวดงวด แต่ว่าก็หลุดแน่เข้าแน่งวดห้าเจ็ดกับเข้าเนาะค่ะของของพ่อหอยเนาะ สำหรับงวดนี้เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเข้าทั้งหกหนึ่งเข้าทั้งเจ็ดเก้าตรงๆเลยเนาะน่าติดตามละแล้วก็ลุงนอนนาเนาะค่ะลุงนอนนาเนี่ยก็ โค้งสุดท้ายฟันเม็ดเดียวหกหนึ่งเนาะค่ะ กะเจอูกะบ่ทันได้ไปตามเนาะสำหรับลุงนอนนาเนาะ แต่ว่าส่วนของพ่อหอยหรืออาจารย์ดงนะเพิ่นอาจารย์นิรุตเนาะ ได้ไปตามแล้วเนาะค่ะกะคันผู้ใดติดตามกะคงสิเห็นกันเนาะค่ะ อ่าแล้วก็ มีอะไรอีกล่ะที่เข้าแล้วก็ หลวงตาปริศนาเนาะค่ะ นั่นก็เข้าตรงๆคือกันค่ะเข้าหกหนึ่งเนาะค่ะ ส่วนอาจารย์ออดก็เกือบแตกสามโตเนาะค่ะ โค้งสุดท้ายให้ หก โอ้ให้เก้าหกเก้าค่ะแต่ว่าผลออกมาคือเก้าเจ็ดเก้าแต่ว่าเจ็ดเก้านะเข้าอยู่แล้วค่ะเจ็ดเก้าเนี่ยก็เข้าตรงๆเหมือนกันเนาะค่ะ แล้วก็มีเลขแหล่งใหม่เนาะค่ะถือมาแล้วสามงวดเนาะค่ะสามตัวตรงๆค่ะ ให้เทิงบนเทิงล่างค่ะคอยติดตามไปเด้อค่ะ เลขปู่ชีปะขาวค่ะที่ตั้งแต่ก่อนพูนเคยโด่งดังมาแล้วเนาะค่ะสามตัวคือเลขพญานาคนั่นแหละค่ะเนาะเข่าสามตัวสองตัวแล้วก็มือออกนี่ก็มาฟันให้เลยนะค่ะดังมากเลยเนี่ยคนก็ได้กินได้ใช้น้ำเพลินอยู่เนาะ หลายงวดถือกันหลายงวดค่ะสำหรับ เที่ยวนี้ มาใหม่ค่ะ เพิ่นว่า มือวันพระ ใหญ่จังสิสิมีปู่ชีปะขาวมาเทียมเพิ่นว่าซั่น เอาเป็นหยังคือรู้จักว่าปู่ปะขาวมาเทียมหั่นนี่ว่าซั่นเจอูถามเพิ่นเนาะเพิ่นว่ามันเป็นบ่เป็นตาอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่ามันเป็นอยู่ในโตเฮานี่ล่ะว่าซั่นว่า บัดทีนี้ก็มาบอกค่ะมาเขียนเลขให้บอกเลขให้ สามโตตรงๆมาสามงวดแล้วค่ะเนาะ อ่ามีเรื่องงวดใดแน่มี อ่า ห้าสี่สี่ก็ตรงเนาะค่ะห้าสี่สี่ก็ให้ห้าสี่สี่เลยก็บ่มีผู้ใดคิดว่าเลขสิออกห้าสี่สี่ล่ะค่ะเนาะ บัดที่นี่ก็งวดพุ่นก็อ่า เจ็ดห้าเจ็ดบอกงวดนึงนั่นแหละค่ะบอกนะ สำหรับงวดนี้ก็มาแล้วเนาะค่ะมาแล้วเนาะค่อยติดตามเนาะอ๋อมื้อนี้สินำเสนอของ ปู่ชีปะขาวเนาะค่ะโอ้ยขอโทษขออภัยเนาะมัน หลายอันพันอย่างเนาะเจอูก็ลืมแหมค่ะ แล้วก็มีเลขหยังก็ พ่อเซียนเงียบเนาะค่ะพ่อเซียนเงียบก็ เข้า เจ็ดเก้าตรงๆเนาะค่ะงวดที่แล้วเนาะคันผู้ใดติดตามเจอู เฮ้อติดตามทีมงานบุญพารวยสิเห็นได้เลยค่ะว่าที่เจอูเว้าสู่ฟังนี่ เข้าจริงเนาะค่ะ แล้วก็ เอ่อจะได้ ไปตาม เลขมีที่มาสามตัว แปดชุดแตกแต่สำหรับงวดนี้เพิ่นฟันมาหก เจ็ดเก้าเนาะค่ะขั้นหันหัวขึ้นก็เป็นเก้าเลยค่ะให้หกเจ็ดเก้าตัวฟันเนาะค่ะ คอยติดตามนะคะหลังจาก ผ่านคลิปนี้ไปนะคลิปเนี่ยคลิปนี้จบกันนั่นแหละคลิปต่อไปเป็น เลขมีที่มาเนาะเลขมีที่มา ชุด สามตัว เนาะ สามตัวแปดหางเนาะ แตกเนาะค่ะเพิ่นก็ถือมาหลายงวดมากเลยเนาะถือหลายงวดงวดว่างหันนะ ก็เหยียบมันเข้าสามตัวค่ะขั้นหันหัวเลขหกขึ้นสิเป็นเก้าเจ็ดเก้าทันทีเนาะค่ะ บอเซียนเงียบกับเขาเจ็ดเก้าตรงๆเนาะค่ะแล้วก็ แล้วก็เลขวิ่งล่างอย่างเดียวของอาจารย์ไม่ประสงค์ออกนามเนาะค่ะ ถือมาเป็นปีแล้วค่ะเนาะ เดี๋ยวคอยติดตามเนาะค่ะ เอาวันนี้เฮาก็มาเว้าถึง ปู่ชีปะขาวเนาะค่ะ เพิ่นบ่บอกไผว่าซั่นเพิ่นว่าโอ้ยหมู่เจ้าบ่ถูกเขาคือถูกซ่ากันแท้ถูกหมดตำบลถูกหมดหมู่บ้านว่าซั่นเนาะเพิ่นว่าเอ้าเลขมาแต่ไสคือบ่เว้าสู่ฟังแหน่ถามกันถามกันค่ะ กะเพิ่นเว้าสู่ฟังอยู่ค่ะแต่ว่ามันบ่อยู่ในสมองเนาะค่ะ แล้วมันก็เลขมันอั้นพร้อมค่ะ แล้วก็ได้อยู่ค่ะได้อยู่ สำหรับใจบุญเพิ่นได้อยู่ทีมงานนี่แหละค่ะได้อยู่เพิ่นเอาไว้แต่หัวปีเนาะเพิ่นเอาไว้ตั้งแต่ที่แรกที่เพิ่นได้ยินมาส่วนเจ้อูเองกะมันก็ซื้อยากเนาะส่วน แบบซั่วเฮาสิได้คิดว่าสิ เอาตัวนี้หาลอตเตอรี่ก็บ่มีจังซี้มันดังโพดแหมค่ะก็หาบ่ได้คือเก่าค่ะเนาะ ก็เลยบ่ได้นำเขาเจ้อูน่ะสามโตน่ะบ่ได้เลย เพราะว่าเพิ่นจ่ายเครื่องจ่ายเครื่องจ่ายเครื่องแล้วก็อั้นเต็มบ่รับ เนาะก็เลยบ่ได้ค่ะกับผู้ได้ก็มีค่ะแต่ว่าไทบ้านเพิ่นเพิ่นฮู้มาเพิ่นก็ไปซื้อเลยแหมค่ะซื้อไว้ หาลอตเตอรี่ไว้เดี๋ยวนี้บ่มีเลยนะว่าซั่นคันเฮาไปหารุ่นเขาน่ะค่ะเขาหาไว้หมด สำหรับงวดนี้ ก็ เอาไปแนมค่ะหรือสิเอาไป พิจารณามักก็ไปหาลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะ แต่ว่าเอาก่อนสิฮู้ตัวเลขก็เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อค่ะกดติดตามให้เจอูเด้อค่ะเปิดการมองเห็นให้เจอูแน่เด้อค่ะ คุณพ่อคุณแม่เจอูก็สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ต่อไปตัวเนาะค่ะ คนเรามันก็เกิดจากกำลังใจเนาะค่ะ กำลังใจดีก็มีพลังเนาะค่ะถ้ากำลังใจไม่มีใจมันก็หดหู่มันก็ทำอะไร ไม่ค่อยอะไรอะเขาเรียกว่า อ่าคันแม่นบ้านเฮาเดี๋ยวโอ้ยมันบ่หาวแหมค่ะมันจิตใจมันเหงาหงอยเนาะค่ะ แต่ถ้าได้กำลังใจดีๆจากคุณพ่อคุณแม่จาก เอฟ ซี ทุกๆท่าน สิเป็นจั่งใด เหนื่อยยากแสนเข็ญปานใดเจอุก็ต้องไปหาแนวทางมาให้ เอฟ ซี คือเก่าให้คุณพ่อคุณแม่คือเก่าเนาะค่ะ หลังจากที่ถือมาแล้วเนาะงวดนี้ปู่ชีปะขาว เพิ่นมาเทียมแล้วค่ะ มาเทียม คุณแม่ พู้นล่ะค่ะอยู่ทางพุ่นล่ะเพิ่นว่าตะกี้มันพญานาคได้เทียมน่ะ บาดนี้แม่น ปู่ชีปะขาวเพิ่นว่าอยากมาสร้างบารมีเนาะค่ะ มาโปรดมาผาย ซุมื้อนี้มันแฮ่งทำมาหากินยากว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นก็มาโปรดมาผาย กูจะให้มึงรวยว่าซั่นเพิ่นว่า อันนี้คือเว้าบ่แม่นเว้าหยาบคายเดะค่ะหมายถึงว่าเพิ่นเว้านะก็คือจั่งคันเปรียบเทียบคือจั่งหลวงปู่คูณนี่เพิ่นก็ว่ารุ่นกูให้มึงรุ่นกูให้มึงรวยรุ่นอะไรก็แล้วแต่จั่งซี้นะคะคือกันเพิ่นเว้าแบบโบราณเนาะค่ะบ่แม่นว่าเป็นหยังคือเว้าบ่ม่วนแท้ก็บ่แม่นค่ะคันเราฟังเป็นศีลมันก็เป็นศีลเนาะค่ะคันฟังบ่เป็นศีลมันก็บ่เป็นศีลเนาะค่ะสำหรับงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะค่ะปู่ชีปะขาวมาเทียมคุณแม่ท่านหนึ่งเนาะค่ะให้มาแล้วค่ะคันมักกะจัดค่ะคันบ่มักกะผ่านเด้อค่ะเนาะเพราะว่าบ่มีผู้ใดหรอกฮู้ดอกว่าเลขสิออกตัวใดเนาะสามตัวตรงๆค่ะเพราะว่าเพิ่นถืกมาเพิ่นบ่เคยว่าถืกสองตัวมีแต่ถืกสามตัวค่ะส่วนเลขล่างนี่สิบ่ค่อยถืกว่าซั่นค่ะเพิ่นว่าเนาะสิบ่ค่อยเข้าเข้าสามตัวตรงๆค่ะสามงวดแล้วค่ะงวดนี้เป็นงวดที่สี่ค่ะฟังเอาเด้อค่ะฟัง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 ใจจดใจจ่อฟังแล้วจำฟังแล้วกลับไปหาลอตเตอรี่เนาะค่ะห้าแปดห้าค่ะอีกรอบหนึ่งค่ะห้าแปดห้าค่ะเนาะคันสิเล่นสองตัวกะห้าแปดค่ะส่วนล่างห้าหนึ่งเม็ดเดียวค่ะมักบ่ค่ะมักบ่มักบ่ค่ะคุณพ่อคุณแม่นี่ค่ะตัวเลขห้าแปดห้าแล้วก็ห้าแปดล่างเพิ่นก็บอกว่าล่างเลยเด้อค่ะล่างหาหนึ่งเด้อว่าซั่นเพิ่นว่าซุมผู้เพิ่นได้เพิ่นก็ได้จนเอียแล้วล่ะค่ะได้เป็นกระสอบแล้วเนาะแต่ว่าเฮาก็ต้องเบิ่งที่ไปที่มาบ่แม่นว่าได้ตัวใดมาสิเอามาลงโลดลงโลดบ่แม่นต้องเบิ่งความเป็นมาพร้อมเนาะค่ะว่าเพิ่นไปจั่งใดเพิ่นมาจั่งใดเนาะเฮาจั่งเจ้อุ๊นี่ก็อยากให้ เอฟ ซี ทุกทุกท่านได้มีเงินมีทองใช้เนาะอยากให้มีโชคมีลาภถูกถูกหวยรวยโปเนาะสิได้บ่ลำบากปานใดพอได้ค่าน้ำปลาปลาทูเนาะซื้อบักพริกเขือเกลือปลาร้าเนาะเพราะว่าบ่ลำบากจักหน่อยผู้มีน้อยก็ได้น้อยผู้มีหลายก็ได้หลายแต่ว่าที่แน่ๆเพิ่นได้เป็นกระสอบแล้วล่ะค่ะผู้เพิ่นผู้ปู่ชีปะขาวมาเทียมเพิ่นน่ะเนาะค่ะ เอาเบิ่งคันมักกะจัดเด้อค่ะคันบ่มักกะผ่านค่ะผ่านคือเก่าเนาะค่ะกะเจ้อุ๊กะเฮ้อผู้ใดก็แล้วแต่บ่มีผู้ใดรู้จักว่าเลขสิออกตัวใดแล้วก็บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเนาะค่ะเบิ่งแล้วก็ให้มีสติคิดให้ดีเนาะพิจารณาดีๆแล้วก็จั่งค่อยเฮ็ดแล้วจั่งค่อยว่าว่าจั่งใดก็ได้เนาะค่ะเนาะอย่าลุ่มหลงในของบ่มีรากเนาะค่ะสิ่งไม่มีรากเนาะอืมอันมันออกได้หมดหรือมันอาจสิบ่ออกก็ได้เป็นเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนเนาะค่ะแต่ว่าที่แน่ๆกับผู้เพิ่นได้เพิ่นก็ได้เป็นกระสอบแล้วเนาะค่ะเอาแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะแคปหน้าจอไว้บัดหน้าจั่งใดเปิดผ่านมาก็เบิ่งอุ๊ยแม่นบ่นี่ว่าซั่นงวดที่สี่ค่ะงวดนี้เป็นงวดที่สี่ค่ะเอาสำหรับคลิปนี้เจ้อุ๊ก็ขออำลาพาจากเนาะแล้วก็ให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าป้าอาอ่าวลุงเนาะอยู่อยู่ดีมีแฮงเนาะอยู่ดีมีสุขร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองคันอยู่ดีมีแฮงแล้วร่างกายแข็งแรงกินข้าวแซ่บนอนหลับก็คือโอเคแล้วเนาะค่ะเอาสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ